สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักกันทุกคนค่ะพบกับสวยเช่นเคยนะคะที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นอะไรกันไหมเอ่ย วันนี้นะคะสวยจะมาพูดเรื่องที่ว่าของใช้นะคะที่สวยใช้มาระยะ สักพักหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าใช้หมดแล้วนะคะในนี้ดูสิไม่น่าเชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะและเดี๋ยวสวยจะมาพูดให้ฟังนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าอะไรที่สวยใช้แล้วดีไม่ดีอย่างไรนะคะพี่น้องจ๋ามาติดตามชมด้วยกันนะจ๊ะ น่าจะยาวสวยคิดว่า มาหยิบได้อันไหนก็อันนั้นก่อนเลยนะคะ Banila Co ค่ะตัวนี้นะคะเป็น cleansing balm นะคะเพื่อนๆจ๋ามี4สูตรนะคะที่สวยได้ทดลองใช้มานะคะอยากบอกว่าเขาดีมากมายนะคะตัวนี้นะคะสวยอยากจะบอกว่าซื้อใช้แน่นอนนะคะถ้ามีโอกาสได้ไปสอยกระปุกใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะราคา อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะคะแต่ว่าเราก็ไว้ใช้แต่เฉพาะในช่วงที่เราแต่งหน้าแน่นนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าในวันที่เราแต่งหน้าสบายๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นวดก็ได้นะคะแต่อันนี้นะคะอยากบอกว่า step เดียวรู้เรื่องจริงๆนะคะแล้วก็ได้ feeling ที่ดีมากมายแล้วเป็นตัวที่สวยอยากจะบอกว่าซื้อใช้ซ้ำอีกแน่นอนจ้ะนะคะส่วนใหญ่สวยก็จะชอบสี original ของเขาเป็นหลักนะคะแต่ว่าทุกสูตรดีทุกตัวนะสวยลองใช้ทุกตัวแล้วค่ะใช้หมดแล้วด้วย4กระปุกเนี้ยใช้หมด <laughs> ดีมากเอาไปเร็วๆเดี๋ยวจะยาว <laughs> นะคะ Banila Co อันนี้อ๋ออันนี้ยังไม่หมดเนาะยังไม่พูดถึง อันนี้เป็นสบู่ของ Dettol นะคะตัวนี้นะคะสวยอยากบอกว่าให้ความชุ่มชื้นมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ทำให้ผิวแห้งกร้านนะคะ กลิ่นหอมมากมายหอมตลบอบอวนในห้องน้ำเลยอยากบอกว่าอู้ใช้ดีนะคะแล้วก็เป็นไอตัวที่เป็นกลิ่นนี้นะคะเป็นเจลนะคะสวยก็มีนะคะสวยเป็นคนที่ชอบใช้ ครีมอาบน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่า แล้วแต่วันนะบางวันอยากจะใช้กลิ่นนี้อารมณ์ไหนเราก็ใช้นะแต่อยากบอกว่าสบู่ตัวนี้นะคะของ Dettol ใช้ดีมากนะคะตัวนี้ ไปเร็วๆไปเร็วๆ อันนี้นะคะก็คือ เป็นอายไลเนอร์นะคะแล้วก็เป็นดินสอเขียนคิ้วของน้องชัดนะตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวสวยจะต้องเอา packaging นี้นะคะไปทิ้งแล้วนะคะสวยอยากบอกว่าสวยติดใจอายไลเนอร์ของเขาตัวนี้นะคะกันน้ำได้ดีจริงๆนะจ๊ะส่วนดินสอที่เขียนคิ้วนะทำเส้นได้สวยงามนะคะนี่ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่สวยชอบมากมายนะทุกวันนี้ก็ใช้อยู่นะคะใช้ทุกวัน ไปเร็วๆไปเร็วๆ Pantene ตัวนี้ก็เป็นแชมพูนะคะส่วนใหญ่นะสวยจะเอาไว้ผสมกับไอแชมพูอีกตัวหนึ่งนะสำหรับแก้คันหนังศีรษะนะคะตัวนี้ก็โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายกับเขานะคะ ไปเร็วๆ ตัวนี้พี่น้องจ๋าสวยอยากบอกว่าซื้อเลยอันเนี้ยซื้อเลยแล้วสวยก็จะซื้อนานๆเลยวันนี้ไปที่วัตสันแล้วนะคะเขาไม่มีโปรวันนี้นะคะ ขวดนี้สวยซื้อมา300กว่าบาทเนาะวันนี้เขาบอก420บาทนะคะแต่ว่าโปรเขาจะเริ่มอีกทีวันที่19น่าจะเป็นโปร1แถม1นะคะของวัตสันสวยก็จะรอซื้อวันนั้นสวยอยากบอกว่าเป็นโลชั่น emulsion แล้วก็ essence ที่ยอดเยี่ยมมากในราคาถูกพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวสวยจะไปสอยมาอีกแล้วเดี๋ยวสวยจะมาพูดถึงผิวสวยนะคะเนี่ยผิวสวยที่ออกแดดมาตอนนี้ดูสิผิวสวยขาวขึ้นเยอะถึงแม้ว่าจะยังมีรอยเป็นรอยเสื้ออยู่นะแต่ว่ากระจ่างใสขึ้นเยอะตัวเนี้ย อุ้ยยอดเยี่ยมจริงๆจริงๆแล้วก็ในราคาที่แบบว่า ไม่แพงสวยใช้ทั้งตัวเลยนะแล้วก็เห็นผลมาอย่างรวดเร็วมากสวยเริ่มใช้วันที่31ของเดือนที่แล้วเนาะนี่วันที่11นะคะเนี่ยสวยใช้ขวดนี้หมดวันนี้ไม่ได้ใช้นะมีอยู่นิดนึงนะสวยก็ใช้แค่ไหล่สวยไปถามที่ร้านวสันต์แล้วเขาไม่มีโปรสวยก็เลยยังไม่เอา สวยรอวันที่19สวยจะไปสอยท่าน1แถม1นะสวยจะไปกวาดมาไว้เลยอันเนี้ย เยี่ยมมาก ผิวขาวกระจ่างใสอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดอันนี้จริง แล้วก็ชอบมาก ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวนะคะนี่นะคะกล่องก็เป็นแบบนี้นี่เนี่ยวันนี้สวยไปมาแต่ว่ายังไม่ได้มานะ ส่วนนี้ก็จะเป็น น้ำมันใส่ผมนะคะของ L'Oreal นะคะขวดสีออกส้มๆนะคะตัวนี้ใช้ดีสวยใช้มานานแล้ว อันนี้ก็เป็นแป้งนะคะ translucent ของ Laura Mercier นะรู้สึกว่าสวยมี2กระปุกหมดไปทั้ง2กระปุกนะคะ เป็นแป้งที่สวยรักมากนะคะ translucent ใช้แล้วหน้านวลเนียนนะคะจะตกกระปุกที่1,000 กว่าบาทเนาะแต่ว่าตอนนี้สวยใช้ของตรีอยู่นะคะในขณะที่สวยใช้ของตรีนะสวยก็คิดถึงเจ้า Laura Mercier นี่มากมายเลยนะสวยอยากบอกว่าเป็นแป้งที่สวยใช้มามากกว่า10 ตลับ ชอบมากแล้วก็ยังจะชอบเขาต่อไปแล้วก็ซื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะจ๊ะ ไปเร็วๆ อ๋ออันนี้เป็น eyebrow mascara นะ mascara คิ้วนะคะของIntuit นะคะตัวนี้สวยใช้เลยนะคะรู้สึกว่าชอบเขาจริงๆนะคะว่าสีเขาได้นะตอนนี้ก็ปัดอยู่นะคะสีเขาออกน้ำตาลนะคะตัวนี้ ของ Intuit นะคะ200 กว่าบาทค่ะใช้ดีนี่เห็นไหมหมดแล้วตัว cleansing balm นะคะหมด <coughs> ตัวนี้ ของ Kiehl's นะคะอันนี้สวยไม่ได้มาพูดถึงตอนนี้แต่ว่าถ้าจำไม่ได้จำไม่ผิดเนี่ยสวยพูดนานแล้วนะคะเมื่อตอนที่สวยอยู่ที่อังกฤษเนาะสวยใช้เขาอยู่นะคะตัวนี้ถ้าเป็นอากาศที่เมืองไทยของเรานะคะก็เอาไว้บำรุงสำหรับตอนกลางคืนนะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าดีมากมายนะคะแต่ว่าถ้ามาใช้ตอนกลางวันไม่รอดนะจ๊ะเพราะว่าเขามีความ ชุ่มชื้นเยอะนะคะตัวนี้นะคะเขาโด่งดังพอสมควรนะของคิวนะคะแต่ถ้าใครที่อยู่ในช่วงที่อากาศหนาวหรือว่านอนในห้องแอร์เนี่ยจะเหมาะนะคะบำรุงหน้าดีมากมายนะจ๊ะตัวนี้อันนี้สวยก็ใช้หมดไปแล้วนะจ๊ะเกลี้ยงเห็นไหมหมดหมดหมดนะคะ ของคิวถ้าว่าตัวดีตัวดังของเขาเลยคือตัวไอ้ที่ว่าสำหรับหน้าเซรั่มนะคะหน้าเป็นฝ้าเป็นกระตัวนั้นจะดีนะคะสวยยังไม่ได้ซื้อมาใหม่สวยก็เลยยังไม่ได้ เอามาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่า สวยก็ลองใช้ตัวอื่นเนาะก็เลยยังไม่ได้ซื้อตัวนั้นมาแต่ถามว่าเคยซื้อซ้ำไหมเคยซื้อซ้ำแล้วนะซ้ำหลายครั้งเลยด้วยนะคะ อ๋อเจ้าตัวนี้นะคะสวยอยากบอกว่าเป็นเซรั่ม oil serum ใส่ผมนะจ๊ะนี่นะคะกล่องเขาเป็นหน้าตาแบบนี้นะขวด200 กว่าบาทนะคะสวยอยากบอกว่าทำให้ผมนุ่มสลวยสวยงามแล้วก็ไม่ทำให้ผมหนักไม่ทำให้ผมพันกันตัวนี้ดีมากมายนะจ๊ะอุ้ยวิบวับวิบวับอ่ะไปเร็วๆไปเร็วๆ อันนี้นะคะเป็น oil สำหรับตัวนะคะทุกครั้งที่สวยทาครีมบำรุงผิวนะคะไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะคะสวยจะใช้ bio oil ตัวนี้นะคะหยดลงไปด้วยทาผิวนะคะทำให้ผิวของสวยชุ่มชื้นเรียบเนียนนะคะแล้วก็ช่วยรักษาแผลนะคะไม่ว่าเป็นรอยจุดด่างดำอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ดีมากมายนะคนท้องก็ใช้ได้นะคะป้องกันท้องแตกท้องหลายได้ด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋าอันนี้ดีมากดีมากใช้มาไม่นับกับนับขวดไม่ถ้วนอ่ะไปเร็วๆอันนี้เป็นลิปนะคะเขาแถมมานะคะตัวนี้นะคะเป็นลิปมันนะคะ ใช้มันจะมีออกสีนิดๆนะคะก็สวยดีนะคะเพื่อนๆจ้ะอันนี้นะคะสวยยังไม่พูดถึงมากเท่าไหร่ดีกว่าเนาะเพราะว่าสวยยังไม่แน่ใจ แป้งเจ้านางนะคะสวยอยากบอกว่าเลิศจริงๆจ้ะคุมมันก็เลิศจริงๆจ้ะนะคะไม่พูดเยอะเพราะของก็ดีจริงๆนะคะแล้วก็สวยได้ทดลองใช้อยู่แทบทุกวันนะคะช่วงนี้นะคะดีมากไปเร็วๆตรีนะคะอันนี้นะคะเป็น ตรี ใช้ยังไม่หมดนะคะแต่ว่ากล่องเขาอยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวสวยจะต้องเอากล่อง ไปไว้อีกที่หนึ่งนะเพราะไม่งั้นมันจะเยอะนะคะอาจจะเก็บกล่องบางอย่างไว้พูดอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าอยากบอกว่าตรีนะคะเป็นแป้งที่ มีเนื้อบางเบานะเปิดออกมานี่ค่อนข้างจะฟุ้งกระจายนิดนึงนะคะมีความเบานะคะเนื้อละเอียดนุ่มนะคะ ระหว่างตรีกับลอร่าเมอร์ซิเออร์นะใจสวยยังอยู่ที่ลอร่าเมอร์ซิเออร์มากกว่าตรีนะจ๊ะแต่ว่าถามว่าดีไหมดีค่ะคุมมันได้ไหมได้ค่ะนะคะแต่เขาจะทำให้ผิวเราแบบขาวขึ้นนิดนึงนะคะมันไม่เหมือนลอร่านี่จะกลืนไปกับสีผิวเราได้ดีกว่าเนาะ เอาตามนั้นนะสวยพูดทั้งหมดนะคะไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใครบอกให้สวยพูดทั้งนั้นสวยพูดในฐานะผู้ใช้จริงๆนะจ๊ะและนี่ก็คือสีผมนะที่สวยซื้อมาใช้เองนะคะดูว่าเยอะไม่เยอะนะคะนี่ดูไว้เลย สีที่สวยทำผมอยู่นะคะนี่เลยนะคะสวยบางทีเนาะไม่มีสีเดียวกันสวยก็สีใกล้เคียงกันมาตลอดนะจ๊ะนี่ก็ต้องไปซื้อใหม่นะผมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะยี่ห้อนี้นะคะนี่ดูได้เลยนี่ ดีมากมายกลิ่นไม่ฉุนกลิ่นไม่ฉุนกลิ่นดีมากและที่สำคัญก็คือได้สีสวยตามที่เราต้องการนะจ๊ะนี่คือยี่ห้อที่สวยใช้อยู่นะจ๊ะตัวนี้ยี่ห้ออะไรอะ โซวาคอฟเนาะนี่ ไปเร็วๆส่วนสีที่สวยใช้เนาะก็จะเป็นน้ำตาลเทาม่วงบลูเบอร์รี่ อันนี้อะไรอ่ะ น้ำตาลเทาสว่างอันนี้อะไรน้ำตาลเทาสว่าง อันนี้น้ำตาลเทาสว่างส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำตาลเทานะฮะ ใครที่อยากรู้เรื่องสีผมและที่สำคัญนะคะเมื่อวานนะสวยไปที่โรงพยาบาลนะคุณหมอถึงขั้นว่าคุณแม่คะขออนุญาตถ่ายรูปสีผมได้ไหมอยากได้สีแบบนี้จะไม่ให้ช่างก็ทำคุณหมอเคยทักสวย3 ครั้งเลยนะเรื่องสีผมแต่เมื่อวานนะคุณหมอบอกขออนุญาตถ่ายรูปนะคะเพราะว่าอยากได้สีนี้จริงๆไม่รู้นะเพราะว่าในห้องแสงมันอาจจะไม่ได้นะแต่พอออกไปข้างนอกสีเขาจะชัดกว่านี้นะจ๊ะสีผมสวยส่วนใหญ่นะหลายคนทักเรื่องสีผมเขาอยากได้สีแบบนี้แต่สวยก็บอกได้ไม่ชัดเจนนะว่าสีอะไรเพราะว่าสวยทำผมมาหลายสีสวยก็บอกไปตามตรงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะอะไรเนี่ยโดนัทเหรอ คอลลาเจน เป็นคอลลาเจนนะคะตัวนี้สวยซื้อมาจากในเซเว่นเนาะรู้สึกว่ากล่องหนึ่งมี3ซองนะอุ้ยทานแล้วอร่อยนะเป็นคอลลาเจนที่ทานแล้วอร่อยมากนะคะตัวนี้ นีเวียนะคะครีมทาผิวนะคะที่สวยเอาไว้เหยาะกับเจ้าไบโอออยนะแล้วแต่ยี่ห้อไหนนะคะบางทีก็นีเวียมั่งบางทีก็จะเป็นนี่เห็นไหม วัสลีนมั่งนะคะบางทีก็นีเวียมั่งวัสลีนมั่งนะคะแล้วแต่นะคะเป็นยี่ห้อที่สวย ไว้ใจเขาอยู่แล้วนะคะแต่ช่วงหลังมานี้นะคะบางทีเนาะมันอย่างอันนี้มันมี SPF อยู่ใช่ไหมคะ SPF นะคะก็จะทำให้เหนอะหนะผิวหน่อยนะคะพยายามทาให้น้อยลงนะมัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะถามว่าหอมดีไหมนิเวียจะหอมดีนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะให้ความ ป้องกันผิวจากแสงแดดได้ในระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าทาแบบ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะทาในชีวิตประจำวันบางทีมันก็จะดูแบบแฉะๆหน่อยนะจะดูแบบเพราะเราเป็นคนขี้เหงื่อออกไงก็เลยนะก็แต่ว่าโอเคโอเค ไม่ถึงกับแย่ ลูกรักของดิฉันนะคะยังใช้เธอมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคือ Cetaphil นะจ๊ะสำหรับใช้ล้างหน้านะคะอ่อนโยนต่อหน้าไม่ทำให้หน้าเกิดสิวนะคะไม่ทำให้หน้าเกิดริ้วรอยและที่สำคัญใช้แล้ว feeling ดีมากมาย ใช้ต่อไปเรื่อยๆหลายปีแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ Biotherm Light Plankton นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็น น้ำตบนะคะที่สวยไว้วางใจนะคะนี่ใช้มาประมาณ 3 ขวดแล้วนะจ๊ะนี่ขวดสุดท้ายที่หมดแล้วนะคะยังไม่ได้ซื้อต่อถามว่าซื้อต่อไหมแน่นอนค่ะ ลูกรักเลยนะจ๊ะ ไปเร็วๆไปเร็วๆ ตัวนี้ B f e s t a นะคะก็เป็นตัว cleansing นะคะ cleansing water นะคะทำให้ ตาหรือว่าปากของเรานี่สะอาดหมดจดได้นะคะ ตัวนี้ก็ดีเยี่ยมนะคะใช้เข้ามาเนิ่นนานแล้วนะคะ อันนี้นะคะ B f e s t a สวยก็จะใช้สูตร สำหรับผิวมันนะคะแต่ช่วงหลังมานี้ถ้าสวยจะใช้อะไรพวกนี้สวยต้องมาเป็นผิวแห้งแล้วนะคะเพราะว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าผิวเราก็จะเปลี่ยนไป จากที่สวยเคยกลายเป็นคนผิวมัน ตอนนี้มาเป็นคนผิวแห้งเฉยๆแห้งขาดน้ำงงมากแม่สเปรย์ Press and Prime ของ MAC นะคะสวยอยากบอกว่าดีนะคะดีเลิศตอนแรกนะสวยงงๆ เพราะว่าขวดเก่าที่สวยใช้มันคนละสูตรกับตัวนี้เนาะเป็นสูตรน้ำเคลียร์ๆนะแต่ว่าตัวนี้นะจะเป็นสูตรที่แบบว่าน้ำขุ่นๆต้องเขย่าก่อนใช่ไหมใช้สองครั้งสามครั้งแรกอะเราฉีดอะอุ้ยเป็นเม็ดขาวๆเต็มหน้าสวยเลยสวยงงมากสวยไม่นะไม่ไม่นะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะแม็ก หลังจากนั้นเช็คเช็คเวลเลยนะเช็คเช็คนานๆแล้วก็ฉีดฉีดฉีดครั้งที่4ครั้งที่5เหตุการณ์นั้นไม่มีแล้วก็ทุกวันนี้เหตุการณ์นั้นไม่มีนะวันนี้ก็ฉีดก็ไม่เป็นแล้วนะคะแต่ว่าใช้2ครั้งแรกค่อนข้างจะตกใจต้องเขย่าดีๆก่อนนะคะแล้วก็ใช้นะจ๊ะคุมมันได้ดี ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้เป็นสเปรย์ฉีดสำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียตามสิวคนที่เป็นสิวที่หลังที่อะไรอย่างนี้นะคะสวยไม่ได้ใช้นะแต่ว่าลูกชายใช้เนาะก็เห็นเขาว่าโอเคนะมันก็เวลาฉีดเข้าไปมันจะรู้สึกชี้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 นะคะรู้สึกยิบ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 ในผิวนะคะตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ดีมากมายเป็นหัวสเปรย์นะคะตัวนี้ยี่ห้อนี้นะคะถ้าใครหายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่แบบว่าสำหรับสิวดูนะคะในวงกว้างเนาะเพราะเขาจะเป็นหัวสเปรย์นะบางคนที่เขาเป็นที่หลังนะคะก็ลองหาดูนะจ๊ะตัวนี้อุ้ยแสงแสงแสงตัวนี้นะจ๊ะมาไปเร็วๆ ตัวนี้NARS นะคะเป็น เขาเรียกอะไรอะ primer ของ NARS อุ้ยผิวสัมผัสเขาดีมากมายนะคะทาลงไปแล้วหายวาบไปกับผิวเลยนะแล้วก็ให้เขามีความแบบว่าเรารู้สึกได้ว่าเหมือนเราทาสกินแคร์ลงไปเลยนะคะตัวนี้นะคะแต่ว่าก็จะทิ้งความแบบหนึบนิดนึงเพื่อที่จะให้เมคอัพของเราเกาะติดทนนะคะตัวนี้นะคะสวยอยากบอกว่าดีมากเลยนะคะเขาเป็น matte finish นะคะแต่ว่าไม่รู้สึก matte เข้าใจไหมเข้าใจตรงกันไหมอันนี้ feeling เนี้ยอยากบอกว่าดี ไปเร็วๆ ตัวนี้นะคะนี่ Clinique นะคะ Clinique Moisture Surge ตัวนี้นะนี่สวยมีเป็นกระปุกเล็กนะบางครั้งสวยจะซื้อไซส์ travel อย่างเงี้ยเพราะว่าสวยอยากใช้อันอื่นด้วยนะคะแต่ว่ากระปุกจริงสวยก็เคยซื้อมาใช้แล้วตัวนี้เนี่ยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นหน้าเหมือนหน้าเด็กเลยอะตัวนี้นะคะดีมากมาย อุ้ยอันนี้อะไร ของ Elizabeth Arden นะคะตัวนี้รู้สึกว่าสวยใช้และชอบมากนะคะตัวนี้จะคล้ายๆกับเป็น ตัว booster หรือเปล่าตัวนี้ นี่สวยมีตลอดเล็กนะคะแต่สวยอยากบอกว่าก่อนหน้านี้สวยเคยซื้อเป็นแบบขวดตลับใหญ่มาใช้แล้วนะคะเขาเป็นขนาด 30 ml นะลายนี้ของเขานะคะ Elizabeth Arden นะคะสวยอยากบอกว่าของเขาแบบราคาค่อนข้างแบบ เอาเรื่องนะคะแต่ถามว่าดีไหมดีมากนะคะ โซวาซูตัวนี้นะเซรั่มตัวนี้ที่สวยได้ซื้อมาทดลองใช้นะสวยอยากบอกว่า <laughs> ตัวนี้จะไปสอยขวดจริงมาอยากบอกว่าใช้ดีมากชอบชอบชอบนะคะชอบจริงๆนะคะเป็นเซรั่มนะจ๊ะไปเร็วๆอันนี้นะคะเป็นครีมกันแดดของ L'Oreal เดี๋ยวเห็นกันไหมของ L'Oreal นะคะตัวนี้เนาะเขาจะเป็น feel ที่แบบว่าเป็นน้ำๆหน่อยนะคะเรียบลื่นไปกับผิวเลยนะคะตัวนี้เป็นแบบผิวสัมผัสที่นุ่มนะคะเป็นน้ำถามว่าสวยว้าวกับเขาไหม ก็ไม่ถึงขั้นกับว่าว้าวนะคะแต่สวยก็ยังมีความรู้สึกว่าเขา หน้าก็ยังไม่ถึงขั้นว่าคุมมันได้นะคะแต่ว่าถามว่าทาแล้วรู้สึกดีไหมก็โอเค not too bad <laughs> เห็นขวดนี้แล้วเจ็บใจมาก นี่อีตัวนี้อีตัวนี้นี่ดูไว้เลยนะอีตัวนี้ดิฉันไปซื้อที่ airport นะคะที่สนามบินดอนเมืองดิฉันพูดเลยนะคะเป็นร้านขาย เกี่ยวกับของ โอท็อปนะคะดิฉันซื้อไอ้เจ้านี้แหละแป้งเนี่ยมาทาจักแร้เนี่ยอีตัวนี้ที่ทำเหตุทำให้จักแร้ดิฉันดำปิดปีเลยพี่น้องเฮ้ย นะคะดิฉันต้องมานั่งรักษาจักแร้นี่ ถ้าเห็นยี่ห้อนี้นะหลีกเลี่ยงไปเลย อุ้ยนี่นะคะ Clarins นะจ๊ะเป็นสำหรับ for all skin type นะคะก็คือสำหรับตอนกลางคืนนะครีมสำหรับตอนกลางคืนนะสวยอยากบอกว่าเมื่อก่อนสวยเป็นแฟนของ Clarins มามากกว่า 15 ปีนะจ๊ะสวยใช้ของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะใช้มาตั้งแต่เซตที่แบบว่าสำหรับผิวรุ่นวัยรุ่นรุ่นกลาง แล้วตอนนี้ใช้มาจนถึงรุ่นแก่แล้วนะฉันก็ยังใช้ของเขาอยู่เรื่อยๆนะมีโอกาสที่ฉันก็ไปสอยมาเรื่อยๆส่วนอันนี้นะคะเป็น night cream นะคะ ที่สวยอยากบอกว่าดีมากมายนะจ๊ะให้ความชุ่มชื้นดีมากนะคะ Clarins นะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่สวยมั่นใจนะคะแล้วก็บางทีถ้ามีโอกาสสวยก็ซื้อใช้เรื่อยๆนะจ๊ะ มาอันนี้คืออะไรอู้อันนี้เป็น eye cream หรือเปล่า Night Repair Eye Cream สวยอยากบอกว่าใช้มานับกระปุกไม่ถ้วนแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้นะที่ช่วยชุบชีวิตสวยได้นะคะเวลาหนังตาสวยนะมันเหี่ยวๆนะเมื่อตอนที่สวยไลฟ์สดเยอะๆเยอะๆแล้วก็ไม่มีเวลาบำรุงผิวนะคะตอนนี้กลับมาบำรุงแล้วเหมือนเดิมนะจ๊ะสวยอยากบอกว่าก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะจ๊ะ eye cream เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสาววัยอายุเท่าดิฉันนะดิฉันนี่40 กว่าแล้วนะคะ40จะครึ่งแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอันนี้สำคัญอยากบอกว่าดีเลิศ ไปอันนี้คืออะไรอ๋อแป้งขาวมณีตัวนี้โอเคโอเคนะคะให้ความแบบว่าทาแล้วแบบว่าผิวไม่ขาวนะคะตัวนี้เป็นแป้งที่สวยซื้อมา พร้อมกับไอ้เจ้าที่ทาจุกเละไอ้ตัวนั้นน่ะนะคะแต่ว่าสงสัยน่าจะคนละยี่ห้อนะจ๊ะแต่แป้งนี่โอเคนะคะ feeling เขาจะได้สีออกเนื้อๆนะจ๊ะส่วนตัวนี้นะคะJuicy Paint นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เป็น cream blush นะคะวันนี้สวยก็ใช้อยู่นะจ๊ะที่เป็น liquid นะที่ใช้ทาแก้มได้ทาตาได้นะตัวนี้นะสวยอยากบอกว่าหลงรักเขาเลยเนี่ยคล้ายๆยาคล้ายๆคล้ายๆยาทาเล็บเลยนะคะขวดเขาแต่ว่าเป็น liquid นะคะที่ไว้ทาแก้มน่ารักสีน่ารักนะคะอยากบอกว่าดีดีนะ300กว่าบาทไปหาซื้อกันเลย อันนี้อะไรนี่ก็วานิลาโคอีกแล้วนี่หมดแล้วนี่เห็นไหม นี่ eye cream สวยอยากบอกว่าของEstée Lauder นี่สวยไม่ได้พูดเล่นนี่กระปุกเล็กนะคะกระปุกเล็กนี่ไม่รู้เท่าไหร่กระปุกใหญ่ก็ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเป็น eye cream ที่ดิฉันให้ความไว้วางใจเขาตลอดนะจ๊ะของ Estée Lauder และนี่ก็เป็นสบู่พิชชี่นะคะที่น้องกระเดิดน้อยนะคะเป็น ตัวแทนจำหน่ายอยู่นะสวยอยากบอกว่าเป็นสบู่ที่ดีอีกนะคะแล้วก็ราคาแล้วก้อนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะที่ใช้อยู่นะจ๊ะอยากบอกว่าสครับผิวได้ดีเยี่ยมนะจ๊ะสวยเอาไว้สครับตัวนะจ๊ะ ไปเร็วๆ BSC นะคะเลิศอยู่แล้ว ลิปนะคะอันนี้เป็นลิปมันนะคะเป็นลิปบาล์มนะคะของ Burt's Bees นะคะ Burt's Bees นี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่สวยให้ความไว้วางใจนะคะในริมฝีปากนะคะทาก่อนนอนหรือว่าทาได้ตลอดทั้งวันก็ได้สวยเป็นคนชอบพกลิปบาล์มนะคะใส่ในกระเป๋านะเวลาไม่ว่าจะทำงานหรือไปไหนก็แล้วแต่นะจะพกหนึ่งแท่งนะคะเพราะว่าเป็นคนปากแห้งไม่ได้นะคะเป็นลิปที่ดีมากมาย เขายิ่งสีขาวอ่ะยิ่งเลิศ อันนี้นะคะจริงๆแล้วขวดใหญ่อ่ะสวยใช้มา2 ขวด3 ขวดใหญ่อันนี้มันเป็นเซตเล็กเนาะที่ถ้าใครจำได้นะคะสามีสวยจะซื้อแล้วก็ส่งมาให้สวยใช้เนาะสวยก็เลยมีขวดเล็กมาให้ดูนะคะตัวนี้นะเป็นของ Estée Lauder นะคะเป็นMicro Essence นะคะ อยากบอกว่าดีมากนะคะสวยอยากบอกว่าสวยใช้มาเนี่ย2-3 ขวดใหญ่นะไม่แพ้กันกับตัวนี้เลยนะจ๊ะ Biotherm ก็เหมือนกันนะคะสวยจะสลับใช้นะคะถ้าเป็นน้ำตบนะคะเนี่ยดีมากเลิศ Eucerin นะคะสวยนี่เห็นไหมนี่มี2เลยนี่เห็นไหมสวยใช้หน้าขาวจริงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะแต่ว่าเรื่องความชุ่มชื้นในผิวเนี่ย สู้กับไอ้เจ้าเซ็ตโซวาซูไม่ได้นะจ๊ะแต่ว่าถามว่าผิวขาวกระจ่างใสไหมเห็นผลได้เร็วมากนะคะตัวนี้นะที่สวยเอามา ทำให้จักแร้ของสวยนะคะขาวขึ้นได้มาในระดับหนึ่งนะแล้วตอนนี้สวยก็ยังใช้พอสวยใช้ตัวนี้หมดแล้วใช่ไหมพอสวยมาลองไอ้สำหรับ ผิวสวยนะซึ่งสวยมาเจอตัวนี้นะที่ทำให้ผิวขาวเช่นกันนะสวยก็เอาตัวนี้ทาจักแร้สวยด้วยเช่นกันสวยอยากบอกว่าเฮ้ย ตัวนี้คุณสมบัติเขาคืออะไรอย่างไร ขาวเนียนเว่อร์เลยค่ะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากตัวนี้ก็ขาวดีนะจ๊ะขาวเนียนดีเหมือนกันเห็นผลไวเหมือนกันนะจ๊ะแต่ไอ้เจ้าตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งทาจุกแร้จุกแร้ไม่มีกลิ่นเลยจ้าไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมทาไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะไม่ต้องทาอะไรสำหรับกลิ่นของจุกแร้เลยอยากบอกว่ารักอันนี้ก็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 รักรักเธอทั้งสองคนอยากเก็บไว้ทั้งสองคน มา ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Benefit Primer นะคะที่รุ่น Glow นะหน้า Glow สวยอยากบอกว่าสวยติดใจมากตัวนี้นะซื้อขนาดทดลองมาใช้นะคะ400กว่าบาทนะตัวเพราะว่าขนาดจริงของเขาเนาะก็จะอยู่ตกที่ประมาณพันนิดๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยสวยจะเป็นสวยตัวใหม่มาอยากบอกว่าหน้าเราเนี่ยดู bright นะสังเกตดูนะเวลาสวยทา primer ตัวนี้นะเวลาสวยพูดในวิดีโอแล้วสวยยังไม่ต้องลงรองพื้นอะไรเลยหน้าสวยจะใสๆนะคือเจ้าตัวนี้เลยที่ช่วยเอฟเฟกต์หน้าของสวยนะจ๊ะเลิศแล้วก็คุมมันด้วยทำให้หน้าเราใส bright แต่ว่าคุมมันจ้า Benefit เลิศ เอามาจะไปสอยมานะคะเพราะว่าเขาจะเป็นEye and Lip Makeup Remove นะคะเขาจะเป็นเหมือน oil ค่ะตัวนี้เลิศมากเลิศมาก เนี่ยทำให้สวยนึกได้ว่าสวยใช้เขาแล้วสวยบอกเองว่าต้องไปสอยต้องไปสอยแต่ยังไม่ได้สอยเลยตัวนี้อยากบอกว่าดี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 ของ Elizabeth Arden ตัวนี้นะคะ Estee Lauder Advanced Night Repair นะจ๊ะตัวนี้ถึงแม้ว่าขวดเขาจิ๋วๆอย่างนี้นะจ๊ะขวดใหญ่สวยใช้มาแล้วนับไม่ถ้วนเช่นกันอยากบอกว่าเป็นเซรั่มที่เลิศอีกตัวหนึ่งนะคะที่บางทีนะสวยจะต้องสลับใช้ในการที่สวยได้เป็นขวดเล็กอย่างนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่สวยรู้ว่าถ้าสวยใช้หมด1ขวดนี้แล้วสวยจะได้สลับไปใช้เป็นเซรั่มตัวอื่นนะคะบางครั้งนะคะถ้าเราใช้ตัวเดิมๆเดิมๆซ้ำๆมากเลยหน้าเราจะรู้สึกเฉยๆเพื่อนๆเป็นกันไปไหมฮะเป็นไหมฮะ ฉะนั้นนะคะเราจะต้องสลับใช้นะคะบางทีนะสวยไปสลับใช้กับไอ้เจ้า Clarins Double Serum นะคะตัวนั้นก็เลิศนะคะใช้ในตอนกลางคืนนะแต่ว่าช่วงนี้เนาะสวยก็ลองใช้เซรั่มของ L'Occitane อยู่นะคะตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยใช้เพิ่งหมดไปนะคะสวยก็สลับใช้กับ L'Occitane นะคะสลับไปสลับมานะคะคือใช้อันนั้นมาสัก 4-5 วันแล้วสวยก็จะหยุดแล้วก็สวยก็จะมาใช้ตัวนี้สลับใช้นะคือใช้ตัวเดิมๆอ่ะหน้าเราจะรู้สึกชินชาแล้วมันก็จะไม่เกิดอะไรเลยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฉยอะเฉยใครเป็นมั่งมีใครเป็นไหมฮะแต่อยากบอกว่าดีมากนะคะใช้นับขวดไม่ไอ้เล็กๆอย่างเงี้ยไม่ต้องนับนะมีเป็นกอบเป็นกำนะเพราะดิฉันจะซื้อบ่อยมากส่วนขวดใหญ่นะถ้าเรามี กำลังทุนทรัพย์พร้อมนะสวยก็จะซื้อมาเป็นขวดใหญ่ไว้เลยนะแต่ในการที่เราซื้อเซ็ตเล็กมันดีอย่างที่ว่าเราได้แบบเนี้ย เนี่ยมันจะอยู่ในเซตเดียวกันเนี่ย eye cream หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็จะเป็นไอตัวไอโฟมล้างหน้าหนึ่งแล้วก็หรือจะเป็นไอตัวไอน้ำตบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเซตอย่างนี้น่ารักน่ารักมาให้เรา มันเป็นเซตที่แบบว่าบางครั้งอ่ะในราคาเงินพันกว่าบาท2,000อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าทำให้เราได้ใช้หลายๆตัวแต่ถ้าเราซื้อตัวเดียวเนี่ยเฉพาะขวดนี้นะขวด50 ml เนี่ยขวดหลายพันนะจ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็น 4,000 ได้นะจ๊ะขวดนี้นะจ๊ะถ้าขวดใหญ่นะมันก็แล้วแต่ช่วงราคาเงินเนาะเพื่อนๆเนาะไอ้เจ้า eye cream นี่ก็เหมือนกันนะกระปุกใหญ่สวยยังตั้งอยู่ตรงโน้นนะยังไม่หมดอันนี้สวยเอากระปุกเล็กมาพูดเนาะมาต่อ นี่ก็จะเป็น Clarins อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะอันนี้เนาะมันเป็นแบบขนาดพกพานะคะแต่ว่าตลับจริงของสวยที่เป็นกระปุกแก้วอ่ะสวยทิ้งไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ้ะตัวนี้จะเป็น Extra Firming ตัวนี้นะ Firming ตัวรุ่น Firming นี่เลิศเขาจะทำให้หน้าเรารู้สึกลิฟต์ขึ้นทำให้หน้าเราแบบรู้สึกที่แบบหน้าแบบแบบหน้าเหี่ยวๆย่นๆจะทำให้มันรู้สึกว่าฮึบขึ้นอย่างอันนี้จริงนะเนี่ยตัวเนี้ยสวยมีเป็นกระปุกนะแต่ว่าทิ้งกระปุกไปแล้วอันนี้มีแต่หลอดที่แบบ travel size นะคะเอามาให้ดูกันนะจ๊ะตัวนี้อยากบอกว่าเลิศ อะไรอีก อันนี้อ๋อมันแห้งไปแล้วเนาะอันนี้ของ Laura Mercier นะคะก็จะเป็น เนี่ย อ๋อยังมีนี่สวยนึกว่าเขาหมดไปแล้วนี่เขาจะเป็น caviar stick นะคะก็คือที่ไอตัวที่แบบทาตาเราอะอยากบอกว่าสวยตัวนี้สวยมีมาหลายปีแล้วนะสวยก็เลยเอามาอยู่ในตรงนี้นะตรงเป็นของที่ใช้แล้วเพราะว่าสวยมีตัวใหม่เยอะ <laughs> สวยก็เล่นตัวใหม่ไปนะคะก็ตัวนี้ก็มากกว่า2 ปีแล้วเนาะสวยก็จะ เก็บออกไปนะคะอยากบอกว่าดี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 นะสีเขาดีนะคะเราทาตาเนี่ยติดทนทั้งวันนะคะสีสวยงามมากนะจ๊ะ caviar stick ตัวนี้นะคะของ Laura Mercier นะจ๊ะ อันนี้ก็แป้งเซนโดรี่เนาะสวยก็จะไม่พูดมากสวยก็ใช้เข้ามาหลายตลับแล้วเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดีนะคะเป็นของถูกและดีนะคะ ตัวนี้ยังไม่หมดนะแต่ว่าสวยใช้มาเยอะแล้วนะคะหลายขวดแล้วก็เขาให้ผิวหน้าที่กระชับให้รูขุมขนเล็กลงนะคะแล้วก็จะทำให้หน้าเราเด็กนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใช้ต่อเนื่องนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับ SK2 นะคะเป็น น้ำตบที่ สวยชื่นชอบอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะเซตนี้นะคะที่สวยเคยพูดถึงนะคือเซตหน้าขาวนะคะของโซวาซูสีขาวตัวนี้นะคะสวยอยากบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่สวยรู้สึกปลื้มนะคะสวยปลื้มกับตัวนี้นะคะตัวที่เป็นตัว water cleansing ของเขาที่สวยชอบเวลาเช็ดนะคะจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าหน้าเราโดนทำความสะอาดจริงๆนะเขาเหมือนกับว่าเขาผลัดเซลล์ผิวให้เราด้วยนะจ๊ะตัว emotion นี่ก็ดีนะคะเป็นเซรั่มนี่ก็ดีแล้วก็เป็นไอตัวที่แบบทาเฉพาะจุดสำหรับฝ้ากระอะไรนี้ก็ดีนะอันนี้เป็นครีมนะแล้วก็นี่เป็นกันแดดนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าสวยมีโอกาสนะคะถ้ากำลังทรัพย์สวยพอนะสวยก็จะสอยทั้งเซ็ตนะคะแต่ถ้ากำลังทรัพย์สวยไม่พอนะสิ่งแรกที่สวยอยากจะซื้อก็คือตัวนี้ นะเขาจะทำหน้าที่คล้ายกับตัวโทนเนอร์อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยสวยปลื้มตัวนี้มากที่สุดนะจ๊ะ โอเคตัวนี้นะก็จะเป็นตัวตบท้ายนะในของที่ใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะส่วนใหญ่นะคะสวยก็จะไม่ค่อย complain อะไรมากเท่าไหร่เพราะว่า สวยอ่ะ คิดก่อนซื้อ ดูมาเยอะก่อนที่สวยจะลงทุนซื้อสักตัวสวยไม่ใช่เป็นคนที่แบบอะไรออกใหม่แล้วซื้อไม่ใช่สวยจะเป็นคนที่คอยเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบที่ซื้อและไม่ได้ใช้จะรู้สึกหน่อยนะคะซื้อมาแล้วของต้องดีจริงแล้วก็ต้องได้ใช้จริงเห็นไหมคะว่าของทั้งหมดที่สวยพูดไปทั้งหมดทั้งสิ้นพูดมาเนี่ยจะเจอสิ่งที่ไม่ดีน้อยมากนะคะน้อยมากเพราะว่าสวยเป็นคนที่ ศึกษาก่อนที่จะซื้ออะไรสักตัวนะคะเพราะว่าไม่อยากจะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะสวยไม่ใช่ beauty blogger นะคะที่จะทดลองนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วก็แบบมีคนส่งสินค้ามาให้ลองเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยซื้อสวยใช้นี่คือสวยออกตังเองหมดทั้งหมดทั้งสิ้นนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวยหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะอะไรดีไม่ดีสวยก็บอกไปตามนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อที่ว่าจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของสวยนะคะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักกันค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ